สวัสดีค่ะ FC ช่องกระแสสตอรี่
เพราะว่า วงนี้
คลิปนี้พามาชมความน่ารักของน้องต้าวหยอง
พิธีกรเหมือนแคทเลยครับ ก็เลยอยากอยากมาดูตัวจริง
เหมือนคน
นะคะ
ครับว่าจะ
แคระ
เป็นคลิปที่น่ารักมากๆค่ะ
เขาหมายความว่าอย่างนี้น้องเขาพูดไม่
แคะหรือแครส
ขอขอบคุณคลิปจากบ้านพิธีกร
แคท
น้องพี่ว่าหนูหนูว่าน้องเขามา
ปากหวานชาแนลนะคะ และสามารถไปรับชมคลิป
มาดูหมอลำหน้าเขาน้องเขาเหมือนต้าวหยองเหรอ
แบบ
ขออนุญาตเข้าไปได้
เออ
เต็มๆคลิป
ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะบ้านหมอลำดาราค่ะ
ต้นฉบับได้ที่ช่อง บ้านพิธีกร
ผมนั่งตรงนี้เลยนะ
นั่งตรง
เออนั่งตรง
ปากหวาน
นี้แหละ
นั้นแหละค่ะนั่งตรงนั้นแหละ
ชาแนลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หนูมากับใครมากับแม่หรือมากับพ่อ
ผมมาคนเดียวครับผมผม
อะไร
อ๋อ
ผมพกตังค์พกตังค์มาสองร้อย
อายุเท่าไหร่เนี่ย
จะมาทำอะไร
ค่ารถหมดร้อยร้อยเก้าสิบบาทครับ
อ่ะแล้วจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
มาขอกับหมอลำครับ
อ๋อมาขอกับหมอลำ
คือวาสนาเลย
เอา หนูรู้จัก ต้าวหยองไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อเขาก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก
ใช่ใช่
เพราะว่าก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งแบบไม่ค่อยดังหรอกเขาคือลือมากเลยนะ แต่หนูยังดูดีกว่า
ผมรู้จักแต่ผมรู้จักแต่พี่พวกที่พิพิธีกร
ต้าวหยองอีกนะ
ผมเห็นในใน
อ๋อหนู
ในโทรศัพท์ตัวสูงมากแต่ใช่แต่พอมาดูตัวจริงแล้วเหมือนคนแค่เลยอ่ะ
อ๋อหนูเป็นแฟนคลับพิธีกรเหรอ ว้ายแรงมาก เขาน่ารักมากเลยนะ โอ้นี่หนูมา
เขาบอกว่า
หนูอยากเป็นแดนเซอร์เหมือนพี่คนข้างหลังไหมพี่คนข้างหลังน่ารักมากเลย
เอ๊ะ
ก็เต้นดีมาก
หนูทำไมไม่มาสมัครอะลูก
ทำไมไม่มาสมัครเป็นหมอลำล่ะคะ
เออเป็นหมอลำอะ
ผมมาดูมาดูมาดู
หน้าอย่างเงี้ยได้เลยนะ
เออ
ก่อนนะครับว่า
น่าคือ ต้าวหยองบักคักมาเบิ้งหมอลำมาซัน
เออแม่ว่าเบิงเนี่ยนะคือเตายองแห้งเลย
เออลงกับแม่พะนะ
เอาก็เสียได้ประกาศแต่เว้นแท้
ลงกันกับแม่
อันนี้
มาหามาหมอลำ
อันนี้แม่สีใช่ไหมครับ
ว้ายแม่สี่ <laughs> น่า น่าจะจำผิด หนูจำผิดคนแล้วล่ะ
เหมือนแม่สีเลย
หนูชอบใครมากที่สุดในระเบียบ
พิธีกรครับ
เพราะว่าพิธีกร
ก็เลยมาหาใช่ไหม
เขาก็เลยมาตามหาพิธีกร
หนูรู้จักพี่ไหมพี่เชอรี่อะรู้จักไหม
รู้จักไหมไม่ไม่ค่อยดังอะเนาะ
ไม่รู้จัก
เออรู้
อ๋อ
รู้จัก
เออพี่ชื่อเชอรี่นะเออเดี๋ยวก็รู้จักแล้ว
รู้จักรู้จักหัวหน้าไหมพ่อใหญ่เอนะเคยรู้จักแกไหมหัวหน้าเอรู้จักไหมคะ
ใช่แดนเซอร์เหรอครับ
โอ้ไม่ไม่แกเป็นไม่ใช่แดนเซอร์ แกแกเป็นผู้ใหญ่เท่าๆที่นั่งอยู่เต็นท์พระดีๆนะแกจะอยู่กับลูกแก ต้าวหยองประจำมาละ
แต่หน้าน้องเหมือนมากเลยพี่แม็ก
เรารู้จักไหมเออหน้าหน้าหนูเหมือน ต้าวหยองมากเลยอะหนูไม่อยากมาเป็นแดนเซอร์หรอคะอยากลองมาเต้นดูไหมอะ
นี่เต้นคู่ ต้าวหยองข้างหน้าได้เลยนะแล้วหนูเต้น่ดีไหมเนี่ยลูก
ใช
เต้นเป็นไหม
เคยเต้นไหมคะ
เต้นไม่เป็นไม่เคยเต้น
ไม่เคยเต้นเลย เต้นรถแห่เป็นไหมคะ
เต้นเต้นไม่เป็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ขอดูสักท่าได้ไหมอะทำให้ดูได้หน่อยได้ไหมอ๋ออย่างนี้เลย
โอ้ยยิ้มยังเหมือนเลยอะพี่
ขอตั้งหน่อย
เออ เหมือน
ตันครับ
อ๋อเมื่อวานนี้
โอ้โห พี่มีเรื่องจะบอก
ชอบชอบเขาตรงไหนอะ
เขาเอาป้อมมันป้อมเหมือนหมูดี
อ๋อเขาเอาป้อมเหมือนหมูดี
แต่พี่มีเรื่องจะบอกนะ ความลับของพิธีกรคือ
เออ
วันเนี้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เออ เดี๋ยวพิธีกรยังไม่ลงรถเขาอาบน้ำก่อนเขาต้องเขาเป็นหมอลำดาราลูกเขาจะมาลงรถเดินเล่นไม่ได้พิธีกรน่ะ
ปกติก็ว่าอยู่ปกติเห็นแล้วจะดูในโทรศัพท์จะดูดีมากเลย เปิดเต็นท์เข้ามาเมื่อกี้นี่มีอะไรไม่รู้
โอ้เออก็ตัว
โอ้เดี๋ยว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 
เขายังไม่ลงมา
ติดตามมาแต่ว่าติดตามเมื่อวานนะ
อืมเขาเขายังไม่ลงมา
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ดูโทรศัพท์เมื่อวานครับ เปิดขึ้นมาเห็นเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อก็เลยติดตามพิธีกรเลย อืม
ไปบอกแม่นะมาเป็นหมอลำนะหน้าเหมือน ต้าวหยองมากเลยบอก
เออหน้าหนูเหมือนต้าวหยองมากเลยอ่ะ
พี่ว่าดังไงก็ดัง
ใช่
จริง เชื่อไหม
จริง
อันนี้อันนี้ผมมันมีสันอยู่แล้วครับ ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรครับ
อ๋อ เอาหมอทำให้เหรอคะ ไม่ได้ทำยังหมอทำให้เหรอคะอืมหนูเหมือนมากเลยดิ้งดูเออเหมือนต้าหยองมากเลยอ่ะ
เหมือนมากเลยนะไซส์อะไรก็เหมือนกัน
อืม อันนี้ผิวได้ฉีดไหมคะ
ไม่ได้ฉีดครับ
อ๋อเป็นธรรมชาติแบบนี้
ไม่เหมือนพิธีกรครับ
อ๋อเดี๋ยว
อุ้ยเนี่ยพี่ไฝตรงปากเหมือนกันเด้เลยอ่ะ
เออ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 
อันนี้ผมเอาเมจิกแต่เอาครับ
อ๋ออยากอยากเหมือนต้าหยองเหรอคะอืม
อ๋อ
ไม่รู้จักจริงเหรอต้าหยองอ่ะเคยเห็นเขาเต้นไหมอ่ะ
ไม่เคยครับ
อ๋อ อ๋อเขาดังเขาเอวดีมากเลยนะต้าหยองอ่ะ
หัวเขาจะหลุดออกจากบ่าอยู่นะ
เออ
เพลงไงอะไรอ่ะ แม่ดูเมียจ๋า
เออเขาเต้นดีมากเลยนะเขาเอวดีมากเลยนะ
เคยดูไหม
ไม่เคยดูดูแต่พิธีกร
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวตอนกลับบ้านเดี๋ยวพี่ให้ค่ารถนะ
FC พิธีกร
เดี๋ยวจะบอกพิธีกรให้นะ
ผมดูแล้วผมเห็นเครื่องหมายกากบาทผมก็กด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 ทิ้งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูเครื่องหมายการกบาทอะไรฮะ
ไม่รู้ครับเห็นขึ้นมาผมก็ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง ปัดทิ้งเลย
เอาเธอติดตามยังไงอ่ะเออ
อันนี้คือติดตามยังไงนะ
นี่นี่นี่ผู้จัดการสมัครเต้นเลยไหม
แม่ค่ะ น้องหน้าเหมือน ต้าวหยองมากน้องว่าจะมาสมัคร
เออเหมือนมากจะมาสมัครเต้น
อ๋อเหรอ
เต้น
แมนลงกันกับแม่ในงานพะนะ
เอ้า น่าสงสารจังเลยไม่ใช่ต้าหยองเหรอเอ้ย
เออ ไม่ไม่ไม่
หน้าคล้ายเนอะเหมือน
พระทีเมื่อกี้เนี่ย
โอ้อันนี้ป้าออสกินมาไหมเนี่ยนี่รู้จักเขาไว้นะ
เลยเนอะ อืม
ใครอ่ะ ไม่รู้จักครับอยู่ดีๆก็จะเอาของกินมาให้
เออผู้จัดการค่ะ อ๋อ คนที่อยู่กับพ่อเปียนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับพ่อยายเอ๊ะนะเธอรู้จักเขาไหมพ่อยายเต่าๆไปถามหาหรือเต้นพระเด้อมาสมัครหมอลำบ้างเถอะ
อ๋อคน คนที่คนที่ลาป่วยใช่ไหมครับ
เออ คนที่ลาบ่อยๆนั่นแหละ
อุ้ยน้องก็ติดตามด้วยนะ
คนนั้นแหละ เออน้องติดตามนี่นี่แสดงว่ารู้จักหัวหน้านะเนี่ย ที่เขาลาบ่อยๆนั่นแหละ
แค่เอาพลาสเตอร์แก้ปวดมาติดสองข้างคือป่วยเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเออนั่นแหละคนนั้นแหละใช่เลยเออหนูลองไปดูนะ ไปดูว่าเขาป่วยจริงไหม ไปสัมภาษณ์เขาหน่อยนะ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ขอตังค์หน่อยครับพอดี
เออ
ผมหิวข้าวครับ ว่าจะไปซื้อ
ไม่ตอนตอนเลิกค่อยกลับ ค่อยก็เอาค่อยค่อยจะให้ ข้าวลงความมีไปกินข้าวลงครัวก่อนค่ะเอาให้กินฟรีได้
ยิ่งหน้าเหมือน ต้าวหยองเนี่ยดีมากเลยเขาเขาก็เข้าใจว่าเป็น
เออ
แม่
เออ
ต้าวหยอง
สีพูดเสียงดังจังเลย
แม่ชี
โอ้ แม่สีไม่ได้มาปีนี้ค่ะ มีแต่
เอ้าคนนั้นไม่ใช่เหรอ
อันนั้นตัดตลกไม่รู้ใครไม่ไม่ค่อยดังไม่รู้จักอ๋อ
นี่น้ำนิ่งค่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะรู้จักคนนี้ไหมเนี่ยน้องคนนี้รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อะไรอ๋อเขาไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอกเขา
เขาเกมเมื่อวาน
อะไรนะ
เกมอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
มึง
อุ้ยน่าสงสารน้องเจเลยลี่